ขอกราบสวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับผม ก็สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการนะครับไม่เจอกัน 4-5 วันเลยนะครับขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับก็แวะเวียนไป กราบไหว้นะครับผม ผู้ใหญ่ใจดีนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆฝูงๆกันนะครับนิดหน่อยนะครับผมก็ไม่ได้กินเลี้ยงกินอะไรกันนะครับแค่แวะไปทักทายสวัสดีแล้วก็ มอบของขวัญกันนิดหน่อยนะครับก็เลยเพิ่งได้กลับมานะครับ กลับมาพบเจอกัน กับเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกท่านในวันนี้นะครับผมวันที่ 6 เข้าไปแล้วนะครับผม <laughs> ก็กลับมานะครับรายงานตัวเรียบร้อยแล้วครับวันนี้กับ คู่หูของผมตัวใหม่ครับ e w a r นะครับผมพร้อมกับเปลี่ยนทรงผมด้วยนะครับไหนๆก็ปีใหม่แล้วนะ ไม่ได้เปลี่ยนทรงผมนะพูดผิดนะครับเปลี่ยนชุดนะครับเปลี่ยนไอ้เจ้าหัวหมวกกันน็อกออกไปครับ เอาหมวกของ นักผจญภัยมาใส่นะครับผมแล้วก็ใส่แว่นลักษณะเหมือนศาสตราจารย์หรือด็อกเตอร์เลยนะครับขอเปลี่ยนชุดหน่อยดีกว่านะ เมื่อสักครู่ผมเห็นชุด ราคาถูกๆนะครับแล้วก็เท่ด้วยครับแหม อารมณ์แบบว่า สายจีนครับสายจีนครับ อยู่ไหนละเสื้อจีนนะครับราคาถูกมากครับเดี๋ยวต้องซื้อมาใส่หน่อยนี่ครับโอ้โห เหมือนเสื้อผู้หญิงเลยนะแต่ผมว่ามันเท่นะขออนุญาตใช้75ปิกาจูคอยนะครับแลกเสื้อตัวนี้มาใส่เลยนะครับผมโอ้โหอย่างเท่ครับ มาแล้วครับมีสีเดียวด้วยนะครับ เอาละครับเราจะไปเป็นนักผจญภัยครับเพราะฉะนั้นจะต้องเปลี่ยน กุงเกงด้วยนะ นะครับกุงเกงที่จะต้องเป็นขาลุยๆหน่อยแล้วควรจะเป็นยังไงล่ะเนี่ย โอ้นี่75บาทโอ้โหดับโยเลยครับผม <laughs> ยังกับ extreme เลยนะครับโอ้โหกางเกงสีแดงโอ้โหอย่างสวยครับ100เดียวเองครับเพื่อนๆโอ้โหอย่างสวยครับกางเกงแดงกับสียีนนี่สีดำก็เท่นะ โอ้ มันจะเข้ากันไหมครับเนี่ยโอ้โห100เดียวครับ100เดียว เดี๋ยวเรางบไม่มีนะครับเดี๋ยวเราไปใช้แบบประหยัดดีกว่า <laughs> อุ้ยนี่อย่างเท่ครับ250อุ้ยเท่ครับมีกระเป๋าด้วย <laughs> เอาละครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนหา กางเกงสายลุยกันดีกว่านะโอ้อันนี้คงไม่ลุยเท่าไหร่มั้งครับ ใส่กับยีนไม่น่าจะเหมาะนะ เอาหมดแล้วครับโอ้โหถ้าหมดอย่างนี้ก็คงต้องใช้ตัวเดิมไปเนี่ยนะครับ <laughs> โอ้โห นี่นะโอ้โหแรปโยนะครับ เอาละครับกางเกงไม่เปลี่ยนแล้วกันนะเพื่อนๆนะขอเก็บงบประมาณไว้ก่อนนะนี่ก็ออกสไตล์สปอร์ตหน่อยนะ นะครับ ไปดูรองเท้ากันดีกว่าครับ รองเท้าจะเป็นอย่างไรบ้างนะเปลี่ยนชุดรับปีใหม่หน่อยนะครับ สีแดง โอ้ รองเท้าก็ไม่แพงมากนะมีบูทด้วยโอ้บูทนั้นน่าจะหน้าหนาวนะอันนี้ <laughs> อันนี้เป็นยังไงครับโอ้ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับโอ้โหเอาละครับขอใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับเท่ๆนะ เอาละครับไปดูกันว่าเท่ขนาดไหนนะสไตล์ที่ใช้อยู่อุ้ยได้อยู่นะ นะครับ เอาแบบนี้ไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวมีถุงมือ ถุงมือต้องใช้อะไรเอ่ย นาฬิกาโอ้เรามีนาฬิกาสีแดงอยู่แล้วนะ ข้อมือนาฬิกาดำ ก็เท่ดีนะผมว่านะ50ปิกาจูคอยนะครับ โอ้ซื้อนาฬิกาใช้ก่อนแล้วกัน <laughs> เอาละครับแต่งตัวเท่ๆต้อนรับปีใหม่ก่อนนะครับไปครับ และในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะขออนุญาตเลยนะครับผมวิวัฒนาการร่างนะครับ นี่แหละครับเจ้า อีวาร์คของผมนี่แหละครับ มาดูกันครับว่าเจ้า อีวาร์คตัวนี้นะครับ จะวิวัฒนาการร่างแล้วได้ CP สูงขนาดไหนครับ อีวาร์คไม่ใช่ E ใช่ไหม E วาร์คใช่ไหมเอ่ย <laughs> อีวาร์คครับ <laughs> เอาละครับ มาดูกันครับเจ้า อีวาร์คตัวที่เป็นบัตตี้นี่นะครับผมมี IV 100นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะวิวัฒนาการร่างนะครับเป็นเจ้าฮากาเนลเลยนะ <laughs> เสียงลงนิดหน่อยนะครับ <laughs> เอาละครับเจ้าฮากาเนลใช้1ถังสีครับกับ50 candy ใช่ไหม50 candy เองนะครับผม วิวัฒนาการร่างจาก944กลายเป็น2,069เลยครับไปครับ ไอเทมน่าจะเป็น ไอเทมของธาตุเหล็กนะครับผมชอบเรียกว่าถังสีนะ นี่ครับ ฮากาเนล IV 100ครับ แล้วก็ต้องต่อเนื่องกันด้วยหินเมกาที่ทำ quest มานะครับมีทั้งหมด270นะครับ ตอนนี้จะขออนุญาตวิวัฒนาการร่างเจ้าฮากาเนลเป็นเมกาฮากาเนลเลยครับเป็นเมกาอีกหนึ่งตัวใหม่ในโปเกเด็กซ์นะครับผมไปดูกันครับว่าจะเท่ขนาดไหนครับไป อย่างเท่ครับ สุดยอดครับเป็นธาตุเหล็กนะครับโลหะกับดินนั่นเองนะโอ้โห CP ของเมกาเนี่ยนะครับ ซัดเข้าไป 3,146 เลยนะครับผม แหมไม่ธรรมดาครับ ไปดูกันครับเจ้าเมกาฮากาเนลนี่ครับ เมื่อสักครู่เหมือนงูเลื้อยนะครับแต่ตอนนี้ครับเหมือนยานบินอวกาศเลยครับโอ้โห <laughs> ยังกับมังกรครับอารมณ์น่าจะคล้ายๆเกียราดอสเลยนะครับ โอเคครับวันนี้วันที่6แล้วนะครับของปีใหม่นะครับปี65นะครับ2022แล้วนะครับก็ขออนุญาตนะครับ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆไปในตัวนะครับแล้วก็ขอจบคลิปวิดีโอ วันนี้ไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะครับกับเจ้า เมกาฮากาเนลตัวนี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันสายๆบ่ายๆหรืออาจจะวันถัดไป วันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับ